ก่อนยุคไดโนเสาร์ ก่อนป่าไม้จะถือกำเนิด โลกของเราเคยเป็นอาณาจักรแห่งมหาสมุทร แต่มันกำลังจะพบกับหายนะครั้งแรก ใต้ทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดแปลกตา ไทรโลไบต์ ญาติของแมงดาทะเล และนักล่าอย่างออโทโคน และแมงป่องทะเลยักษ์ หายนะเริ่มต้นอย่างช้าๆ เมื่อทวีปขนาดใหญ่ กอนวานาเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณขั้วโลกใต้ แผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้ได้เริ่มสะสมน้ำแข็งจนกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดยักษ์ น้ำในมหาสมุทรถูกดึงไปเป็นน้ำแข็ง ระดับน้ำทะเลลดลงฮวบฮาบ ทะเลตื้นที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นที่ราบแห้งแล้งและหนาวเย็นในเวลาอันสั้น สิ่งมีชีวิตกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับตัวไม่ทัน ต้องสูญสิ้นไปตลอดกาล นี่คือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งแรกของโลกที่เกิดจากความเย็น โลกฟื้นตัวจากความเย็น แต่หายนะต่อไปกลับเกิดจากผู้ร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด ต้นไม้นั่นเอง ติดตามใน อี พี สอง